JK โนสวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โนมานำเสนอให้ชมกับบ้านบารมีค่ะ สนับสนุนกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะ สามารถกู้ร่วมได้เต็ม 100% ค่ะมาพร้อมกับสิทธิพิเศษตามเงื่อนไขของโครงการเลยนะคะ ต้อนรับเดือนแห่งความรักพิเศษ จองบ้านภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ รับสร้อยคอทองคำหรือเลือกเป็นทีวี LED 55 นิ้ว และชุดโซฟารับแขก ช่วยผ่อนบ้านนาน 24 เดือนด้วยนะคะ พร้อมฟรีค่าโอนและของแถมตกแต่งในบ้านอีก 8 รายการเลยค่ะ ของแถมได้แก่ ชุดบิวท์อิน แอร์ห้องนอนใหญ่ เหล็กดัด มุ้งลวด ผ้าม่าน2ชั้น ปูสนามหญ้าและต้นไม้ใหญ่ แท็งก์น้ำและปั๊มน้ำ วางระบบท่อกำจัดปลวก ฟรีค่าส่วนกลางค่ะ บ้านบารมีรังสิตนครนายก กม. 51 บ้านเดี่ยวสไตล์มินิมอลอันอบอุ่น รีบจองเลยค่ะ ก่อนปิดเฟสนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อ พร้อมดูแลเอกสารให้ทุกขั้นตอนเลยทีเดียว ตัวบ้านนี้นะคะ เนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่ 100 ตารางวา พื้นที่รอบบ้านกว้างขวางมากๆเลยทีเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ บ้านสวยโครงการดีๆ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานขายของโครงการเลยนะคะ ติดต่อโทรคุยกันได้ตามเบอร์โทรและ ID LINE ที่ในคลิปนี้เลยค่ะ นัดชมกันได้ทุกวันนะคะ โทรนัดหมายล่วงหน้ากันได้โดยตรงเลยด้วย สำหรับวันนี้ JK โนขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ